สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาน้องนาถมาชมวิวค่ะเลาะทุ่งนาค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ มีผักแว่นด้วยนะคะ สดชื่นค่ะ นานๆทีจะได้แบบมาเห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้แม่นุชก็ ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ แล้วก็มีปัญหาอะไรหลายอย่างต้องขบต้องคิดนะคะ โทรศัพท์พื้นที่ก็เต็มค่ะ ก็เลยต้องแบบเคลียร์ไปด้วย เห็นผักแว่นไหมคะ อร่อยมากเลยนะ กินกับส้มตำกินกับน้ำพริกนี่แบบสุดยอดเลยค่ะเนี่ย
มีผักแว่นด้วยค่ะ
สมัยเป็นเด็กๆแม่นุชเคยเก็บขายด้วยค่ะ
กระโดดลงไปว่ายน้ำหาคอนเทนต์เลย
จากนั้นก็พาน้องนาถมาที่สวนคุณยายนะคะ มาเก็บผักบุ้งกับผักกระเฉดไปขายค่ะ น้ำท่วมค่ะ มีเด็กอยากนั่งเรือค่ะ อ่ะ
เรือท่วมเลย
เรือรั่วเลยค่ะ น้องนาถบอก เรือรั่วน้ำเข้าเรือนะคะ ชีวิตต้องสู้ค่ะ ช่วงนี้ก็ ยังอัปเดตคลิปน้องเข้มน้องมุกเหมือนเดิมนะคะ
ตำส้มตำ
เพียงแต่ว่ารอคลิปใหม่ๆนะคะ